วันนี้เรามารู้จักระดับการคั่วกาแฟ ผลต่อรสชาติ คาเฟอีน และสุขภาพกันนะครับ กาแฟ เรื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลก ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มกระตุ้นความตื่นตัวในยามเช้าเท่านั้น แต่ยังเป็นวัฒนธรรม เป็นกิจวัตร และสำหรับใครหลายคนคือความสุขประจำวัน แต่รู้ไหมว่า ระดับการคั่วของกาแฟ Coffee Roasting Level มีผลต่อ รสชาติ ปริมาณคาเฟอีน กลิ่นหอม รวมถึงคุณค่าทางสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ ประเภทของการคั่วกาแฟ ความแตกต่างระหว่างคั่วอ่อน กลาง และเข้ม และแบบไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ระดับการคั่วของกาแฟ การคั่วเมล็ดกาแฟเป็นขั้นตอนสำคัญที่เปลี่ยนสารเคมีในเมล็ดเขียว หรือ Green Bean ให้กลายเป็นเมล็ดกาแฟที่หอมอร่อย พร้อมชงดื่ม โดยทั่วไปการคั่วแบ่งออกเป็น 3 ระดับหลัก 1. คั่วอ่อน Light Roast ลักษณะ สีเมล็ดน้ำตาลอ่อน ไม่มีน้ำมันบนผิวเมล็ด กลิ่นหอมผลไม้หรือดอกไม้ชัดเจน รสชาติเปรี้ยวสดชื่น ใกล้เคียงกาแฟต้นทาง ปริมาณคาเฟอีนสูงที่สุดใน 3 ระดับ เนื่องจากยังไม่สลายจากความร้อน เหมาะกับผู้ที่ชอบกาแฟรสชาติซับซ้อน ต้องการพลังงานจากคาเฟอีนสูง สาย slow bar เช่น pour over drip aeropress 2. คั่วกลาง medium roast ลักษณะ สีน้ำตาลเข้มขึ้นเล็กน้อย รสเปรี้ยวขมสมดุล กลิ่นหอมนุ่มนวล มีรสหวานในปลายลิ้น ปริมาณคาเฟอีนปานกลาง เหมาะกับผู้ดื่มทั่วไป ต้องการความนุ่มกลมกล่อม เหมาะกับการชงแบบดริป เอสเปรสโซ่ cold brew 3. คั่วเข้ม Dark Roast ลักษณะ สีดำ น้ำมันเริ่มเคลือบบนผิวเมล็ด กลิ่นไหม้นิด ๆ รสขมเด่น รสชาติของกาแฟจะถูกกลบด้วยกลิ่นการคั่ว ปริมาณคาเฟอีนต่ำกว่าคั่วอ่อน เหมาะกับคนชอบกาแฟขม เข้ม ดื่มกับนม เช่น ลาเต้ คาปูชิโน่ กาแฟชงแบบร้านโบราณหรือเอสเปรสโซ่ช็อตเข้มๆ ความเข้าใจผิดเรื่องกาแฟคั่วเข้มคาเฟอีนเยอะ หลายคนเข้าใจว่า กาแฟเข้มเท่ากับตื่น เท่ากับคาเฟอีนเยอะ ความจริงกลับตรงข้าม งานวิจัยของ National Coffee Association NCA 2020 ระบุว่า กาแฟที่คั่วอ่อนมีปริมาณคาเฟอีนต่อปริมาตรมากกว่ากาแฟคั่วเข้ม เพราะความร้อนที่ใช้ในการคั่วเข้ม จะสลายคาเฟอีนบางส่วนไป ในขณะที่คั่วอ่อนเก็บคาเฟอีนไว้ได้มากกว่า ดังนั้นหากคุณดื่มกาแฟเพื่อความตื่นตัว คาเฟอีนสูง ควรเลือกคั่วอ่อนมากกว่าคั่วเข้ม ผลต่อสุขภาพของระดับการคั่ว กาแฟคั่วอ่อน มีสารโพลีฟีนอลและ chlorogenic acid สูง ดีต่อระบบต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ กาแฟคั่วกลาง สมดุลทั้งในรสชาติและสารอาหาร เหมาะกับการดื่มประจำวันในปริมาณที่พอดี กาแฟคั่วเข้ม สารต้านอนุมูลอิสระอาจลดลง แต่รสชาติเข้มถูกใจคนดื่มกาแฟจัด หากดื่มมากอาจกระตุ้นกรดในกระเพาะ ผู้มีปัญหากระเพาะควรระวัง ดื่มกาแฟวันละ 1-2 แก้ว ไม่เติมน้ำตาลมาก เลือกเวลาช่วงเช้าถึงบ่ายต้นๆ หลีกเลี่ยงหลังบ่าย3เพื่อไม่รบกวนการนอน การเลือกกาแฟไม่จำเป็นต้องดีที่สุด แต่ต้องเหมาะกับคุณที่สุด ลองเปลี่ยนวิธีชง ลองเปลี่ยนระดับการคั่ว แล้วคุณจะพบกาแฟถ้วยที่ใช่ของตัวเอง กาแฟคือศิลปะของรสชาติ และพลังจากธรรมชาติ ถ้าเราเลือกอย่างรู้เท่าทัน ดื่มอย่างพอดี ก็จะได้ทั้งความสดชื่นและสุขภาพที่ดีควบคู่กันไป หากบทความนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องความคิดดี เพื่อไม่พลาดสาระสุขภาพ ที่ดื่มง่าย ย่อยง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ